รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของครึ่งปีหลังแล้วอาจารย์ก็มีทำคลิปเรื่องครึ่งปีหลังไปแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูในช่องนะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับถือว่ามีการปรับเปลี่ยนของดวงดาวเนี่ยถึงห้าครั้งเลย และจะมีครั้งสำคัญที่สุดเลยคือตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม ดาวพระเสาร์เป็นประธานแห่งความบาปเคราะห์เป็นประธานของความทุกข์ระทมต่างๆนานานะจะเริ่มเดินถอยหลังนะครับแล้วจะเดินถอยหลังแบบนี้ไปสี่เดือนเลยฉะนั้นแปลว่าอะไรความเหนื่อยความหนักเนี่ยมันจะลดกำลังลงพอลดกำลังลงในช่วงสี่เดือนนี้ตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะดาวเสาร์จะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณสี่พฤศจิกายนนะฉะนั้นช่วงนี้จะส่งผลดีทุกลัคนาเลยนะครับ จังหวะที่สองนะก็คือวันที่เก้านะวันที่เก้าดาวพระศุกร์จะมีการย้ายราศีดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนแห่งโภคทรัพย์ต่างๆเป็นตัวแทนแห่งโลกียะเป็นตัวแทนแห่งความสุขนะจะมีการย้ายราศีพอย้ายราศีเนี่ย ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะเป็นถึงราชาโชคเลยนะครับเลขหกเป็นราชาโชคนี่ดีแน่เลยจะส่งผลดีทางการเงินจะส่งผลดีด้านความสุขความสบายนะให้กับทุกๆลัคนาเลยนะครับ วันที่สิบสามกรกฎาคมดาวอังคารจะมีการย้ายราศีเช่นกันแล้วการย้ายในครั้งนี้ก็จะได้คุณภาพเป็นราชาโชคอีกเช่นกันนะครับพอตำแหน่งดาวอังคารเป็นราชาโชคเนี่ยนะครับก็จะส่งผลดีเพราะดาวอังคารเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นนักรบเป็นทหารเป็นอะไรต่างๆนะเวลามีกำลังที่ดีเป็นราชาโชคเนี่ยก็จะส่งผลดีมากๆนะครับเหตุการณ์ถัดมาวันที่สิบหกกลางเดือนดาวอาทิตย์ต้นกำเนิดของชีวิตต่างๆมีการย้ายราศีในช่วงวันที่สิบหกย้ายแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาจักรจะฟักตัวให้เป็นใหญ่ได้แต่ก่อนจะใหญ่ได้นี่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานานะครับแล้วก็เหตุการณ์สุดท้ายช่วงวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมดาวพระพุธจะมีการเดินถอยหลังแต่การถอยหลังตรงนี้จะถอยหลังสั้นๆไปเดินหน้าอีกทีก็สิบสองสิงหานะฉะนั้นภาพรวมของเดือนกรกฎาคมเนี่ยเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับของทุกลัคนาเลยนะ ลัคนามังกรกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ชาวลัคนามังกรเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ ในเดือนกรกฎาคมนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยจะเริ่มเดินถอยหลัง และจะเริ่มเดินถอยหลังประมาณสี่เดือนตรงนี้จะส่งผลดีนะครับให้ชาวลัคนามังกรเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องการเงิน จะหาเงินคล่องขึ้นสบายขึ้นง่ายขึ้นโดยไม่จ้องดิ้นรนจดจ่อในเรื่องของการหาเงินเหมือนแต่ก่อนนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยจะเดินถอยหลังสี่เดือนเลยไปเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งเดือนพฤศจิกาจะส่งผลดีให้ชาวลัคนามังกรนะสบายใจเลยเรื่องการหาเงินผ่อนคลายจากความกังวลบางคนได้เงินก้อนบางคนได้เม็ดเงินจากการเสี่ยงโชคนะใครที่ไปทำงานเสริมอาชีพเสริมรายได้เสริมก็จะได้เม็ดเงินสมปรารถนาสบายใจนะครับใครที่อยากรู้ว่าตัวเราจะเป็นอย่างไรเพราะสิ่งที่อาจารย์ดูให้เนี่ยมันเป็นดาวจรนะดาวจรหมายถึงดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าจริงๆนะครับยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของตัวเองถ้าเป็นดาวชะตากำเนิดเนี่ยมันต้องผูกลัคนาคำว่าผูกลัคนาต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาผูกลัคนานะถึงจะรู้ว่า ตัวเราเนี่ยมันมีผลเทียบกับดาวจรยังไงถ้ามันไปตรงกันก็จะเป็นผลตามที่อาจารย์พยากรณ์ไปเลยนะแต่ถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ยแหละอันเนี้ยมันถึงจะต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับว่าดวงครึ่งปีหลังของเรามันจะเป็นยังไงมันจะได้เป๊ะๆกันไปได้นะครับดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะดาวเสาร์ประธานแห่งความบาปเคราะห์ประธานแห่งความเหนื่อยยากทุกข์ระทมจะเดินถอยหลังสี่เดือนตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสี่พฤศจิกายนจะใช้โอกาสนี้ยังไงให้เดินให้ถูกทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคช่วงชิงจังหวะและโอกาสให้รอดพ้นจากอุปสรรคความเหนื่อยยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้รุ่งเรือง และดาวพฤหัสประธานแห่งความดีงามความสุขความเจริญของชีวิตจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่สามตุลาคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดจะปรับตัวอย่างไรให้เกิดผลกับดวงชะตาแบบก้าวกระโดดตรวจดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำทุกปัญหามีทางออกอย่ารอช้าอย่าปล่อยให้ปัญหารุกลามใหญ่โตจนแก้ไม่ได้ ดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะ เก้ากรกฎาคมดาวพระศุกร์ย้ายราศีเข้าสู่เรือนปัตตนิ และได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นราชาโชคโอ้โหดีมากเลยก็จะส่งผลดีเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนการเงินเป็นตัวแทนความสุขจะส่งผลดีเนี่ยให้เกิดความสุขสบายใจบางคนได้รับเม็ดเงินใครที่ปลูกเอาไว้แล้วเช่นทำอาชีพเสริมได้เสริมเดือนกรกฎานี้ตั้งแต่วันที่เก้าก็เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวใครเป็นนายหน้าใครไปดีลไว้แล้วนะมันก็จะนำสู่การเก็บเกี่ยวผลตอบแทนใครทำค้าขายก็สำเร็จสมปรารถนาดีนะได้รับเม็ดเงินให้สบายใจได้นะครับตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปเลย สิบสามกรกฎาคมดาวอังคารย้ายราศี แล้วย้ายราศีเข้าไปร่วมกับดาวพฤหัส ได้เกณฑ์พิเศษเป็นคู่สมพลกันอีกคู่สมพลนั้นหมายถึงส่งกำลังกันแบบยิ่งล้ำกำลังเลยแล้วดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะพอย้ายเข้าไปแล้วเป็นคู่สมพลไม่พอนะ เป็นราชาโชคอีกโอ้โห มันจะมีโอกาสใหม่ๆให้ชาวลัคนามังกร สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะในเดือนนี้มีโอกาสใหม่โอกาสดีทางการเงินได้ค่าคอมมิชชั่นได้ค่านายหน้าอะไรต่างๆนำพาสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองดีทีเดียวนะ โดยที่ได้มาจากบริวารด้วยบริวารจะสนับสนุน ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจะมีวันออกรถวันสู่ขอวันสมัครงานขึ้นบ้านใหม่ลงเสาเอกอะไรต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เข้าไปดูกันแล้วก็จะมีฤกษ์สำหรับการปลุกเสกวัตถุมงคลปลุกเสกมหายันมนตามีบทสวดมนต์มีความรู้ทางโหราศาสตร์มีการสอนธรรมะปฏิบัติสมาธิปฏิบัติต่างๆที่อาจารย์สอนไปรวบรวมไว้อยู่ในเว็บไซต์ทั้งหมดไปดาวน์โหลดบทสวดเสียงสวดได้นะครับเข้าไปดูกันนะครับสิบหกกรกฎาคมนะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนปัตตานีอีก ดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตพอย้ายเข้าไปเนี่ยไปชาร์จพลังให้กับดาวพระศุกร์และดาวพระพุธโอ้โหดีมากส่งกำลังกันเป็นคู่สมพลเอกคู่ปัญญายาณนะส่งกำลัง ดีในเรื่องการงานโดยเฉพาะใครดีลงานต่างประเทศใครทำงานออนไลน์ใครทำสินค้าเทคโนโลยีพวกนี้นะจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีความสบายใจเกิดการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองครับ
ไขรหัสชีวิต พลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูง ที่จะช่วยไขความลับ และแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ Line at OpenDown
ยี่สิบสี่ กรกฎาคมดาวพระพุธเดินถอยหลังดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอลิพออลิเดินถอยหลังเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยมันจะส่งผลดีให้ชาวลัคนามังกรนะครับ จิตใจฮึกเหิมขึ้น มีความสบายใจมากขึ้นมีความมุ่งมั่นมากขึ้นที่จะนำพาตัวเองสู่ความสำเร็จสมปรารถนานะแล้วก็พร้อมลุยกันเต็มที่ได้เลย ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ เจ็ด เก้า ห้า สาม สี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ สิบโมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดเลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆสองเดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ